大家好，今天我们来学一个汉语句子。今天的句子是：请给我一杯温水。请给我一杯温水。我们来一起读吧。请给我一杯温水。请给我一杯温水。请给我一杯温水。我们来学生词。第一个，请，请，给，给，我，我，一杯，一杯，温水，温水。请给我一杯温水。ความหมายของประโยคนี้ครับ จะแปลว่า ขอน้ำอุ่นหนึ่งแก้วครับนะขอน้ำอุ่นหนึ่งแก้วครับ请给我一杯温水。你们都学会了吗？สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการที่จะพัฒนาความรู้ทางภาษาจีนตัวเองครับเราจะแนะนำหนังสือเล่มนี้ครับ ชื่อคอร์สเรียนจีนออนไลน์ครับ เป็นหนังสือที่แต่งขึ้นเพื่อให้เราเริ่มต้นการเรียนภาษาจีนได้ด้วยตัวเองครับ ในคอร์สนะครับ จะมีการเรียนตั้งแต่พินอิน สระพยัญชนะ วรรณยุกต์การผสมคำครบและความหมายครับ ให้เราสามารถศึกษาได้ตัวเอง และเรียนรู้คำศัพท์ต่างๆนะครับ โดยการสแกน QR code มีความหมายแปลเรียบร้อยครับ แล้วก็สามารถที่จะเรียนทั้งประโยคภาษาจีน แล้วก็ภาษาอังกฤษครับ เราจะได้ทั้ง 2 ภาษา แล้วก็มีคำแปลภาษาไทยเรียบร้อยในเล่มครับ ราคาคอร์สนะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้ครับ 395 บาทครับ คุ้มค่ามากครับ หากท่านใดสนใจนะครับ อย่ารอช้าครับ ติดต่อเข้ามาใน inbox ครับ แล้วเจอกันในวิดีโอถัดไป。